ค่ะ วันนี้เราก็จะมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคเราก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะ นะคะก็เพิ่งจะ กลับมาจากโรงเรียนนะคะก็วันนี้เราก็จะมารีวิว ของบางทีก็อาจจะรีวิวเล่นนะก็เขากำหนดว่าห้ามเกินสิบห้านาทีนะ สิบห้านาทีก็ เราก็ต้องรีบหน่อยแล้วนะคะอย่างแรกก็มีสลามค่ะสลามที่เราลงไปว่าถ้าเกิดคน คนที่ ติดตามเราเยอะๆเราก็จะส่งของไปให้พวก ที่เราจะรีวิวตอนนี้นะคะ เราจะสุ่มให้นะ โอเคว่า เดี๋ยวเราตอนที่เราจะเอาเราสุ่มนะเราก็จะมีว่าให้จับเราจะจับเราจะทำป้ายชื่อนะคะว่า มีชื่อใครบ้างนะที่มา พวกส่งพัสดุอะไรมาให้เราเราก็จะเขียนเอาไว้ เวลาส่งไปก็จะได้ถ้าเกิด จับได้น้อง เกดอะไรอย่างนี้นะคะน้องเกดอะไรอย่างนี้เราก็ส่งไปให้ของให้น้องเกดนะ โอเคค่ะอย่างแรกก็มีสลามที่เราส่งไปนู่น ค่ะก็มีโซ่ค่ะ โซ่ นะ เยอะอันนี้ก็มีสลามไข่ค่ะ มีสองสีนะ อันนี้ข้างบนมีสี สีม่วงนะข้างล่างเป็นสีฟ้า ดูในกล้องว่าอาจจะเป็นคนละสีนะ ต่อไปก็เป็นปังฝรั่งเศสค่ะ นี่นะน่ารักมาก นะคะ โอเคต่อไปก็จะเป็นปังแผ่นค่ะ หน้าแลบลิ้นนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไข่จะตกนะ ของเทมนะคะมีหลายเส้นนะมองไม่เห็นนะ อันต่อไปก็เป็น ไอ้นี่ค่ะอะไรนะ เอ่อ เมลอนจอดนะคะเมลอนจอดนะคะ เป็นลายแลบลิ้นเหมือนอันนี้เลยนะ นะคะ ดีนะ ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะ นะคะวันนี้เราก็จะมา แกะอันนี้กันนะ โอเคค่ะอย่างแรกเราก็มาแกะกันเลยนะคะ เราเคลียร์ก่อนนะคะ เรากลับมากันตอนที่เกลี่ยตัวเสร็จกันเลยนะตัวมันเละมาก โอเคอุปกรณ์เพิ่มก็มีกระปุกสองใบนะเพื่อที่จะแยกสีกันนะ โอเคค่ะแล้วก็มาแกะกันเลยค่ะ สามนาทีแล้วนะเราก็มีจำกัด อยู่นะ ขออนุญาตนะคะ ก็คือมัน แกะไม่ออกนะ เป็นกากเพชรนะ ทุกคนก็น่าจะเคยเล่นกันแล้วนะ นี่ไงแกะได้แล้วนะ นี่นะคะ อืมแกะได้แล้วนะ เราเปิดก่อน โหสลามนะคะ มันก็เป็นแยกสีกันนะ นี่นะ สีฟ้าค่ะ เป็นใสนะเราขอปิดฝาไปก่อน โอเค หืม ใสมากนะคะ ดูดิ ใสมาก เป็นกากเพชรอะ เห็นไหมใสอะ ใสมากเลยนะคะ เห็นไหมน่ะ เออ เราซื้อ ก็คือคุณ กลิ่นปีโป้นะคะ กลิ่นกลิ่นปีโป้อะ เราลอง ไม่ค่อยมีน้ำจิ้มนะ มันก็เหมือนแข็งๆนะ โอเคนะสีฟ้านะ สวยอะน่ารัก นะคะใส่กระปุกไว้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นอันต่อไปกันเลย นี่เราใส่กระปุกไว้นี้ สีม่วงรู้ไหมว่าทำไมมันถึงไม่ติดกันนะคะ คนตอบก็ตอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะมันมันมีแผ่นอย่างนี้นะคะเนี่ย มันถึงติดนะคะ ก็เก็บแผ่นเอาไว้ มันก็กินเหมือนปีโป้เหมือนกันนะมันก็ใสเหมือนกันเลยค่ะ เราขออนุญาตนะข้างล่างดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเส้นผมติด ห้องเราเส้นผมเยอะ กล้องใกล้ๆนะ เนี่ยเราไม่เราลืมเปิดแฟลชนะเนี่ยเป็นสีม่วงนะจริงๆอ่ะ เนี่ยสีม่วงนะ กลิ่นมันเป็นปีโป้จริงๆนะคะ อืม ก็ พี่ แม่บอกว่ามันเป็นเจลนะ เนี่ยมันมันเป็นเจลแต่มันเป็นสลามนะ มันไม่ใช่เจลอะ เป็นสลามนะ แม่เราซื้อสีม่วงมาฝากให้ สีฟ้าสวยอ่ะ ชอบฟ้า เนี่ยสีฟ้ามันสวยอ่ะ
นี่คงเป็นวันที่ฉันแต่งตัวประหลาดที่สุด
นิ่มนะคะ อันนี้มันก็เป็นสีฟ้า มันแข็งอะนะคะ จะลองใส่เหมือนเดิมนะ นี่นะวิธีใส่ ใส่ลงไปให้มัน ดันเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่แผ่นนี้ลงไปด้านใดด้านหนึ่ง ใส่ไปด้าน ไม่หล่นเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่สีนี้ลงไป เพื่อตกแต่ง กลิ่นเป็นปีโป้นะ เนี่ยเป็นกลิ่น เป็นปีโป้ ชีวิตนี้เราไม่นึกว่าจะไม่ได้เล่นแบบสลามใครแบบนี้อ่ะ นี่เราก็เก็บสับเรียบร้อยนะ เราก็หาเทปหรือว่าอะไรก็ได้ มานะคะ น่ารักนะ เฮ้ยท่าทีค่ะ เว้อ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  เราก็เปลี่ยนถ้วยใส่ เป็น พลาสติกที่กรอบ อีกบางแผ่นเอ้ยไม่ใช่บางแผ่นบางแผ่นอยู่นี่ แม่เราซื้อของมาให้หมดเลยอ่ะน่ารักมากเลยแม่เรา นี่นะคะมันก็แม่เราอุปกรณ์ซื้อให้เหมือนกัน แม่บอกว่าเขาบอกว่าแม่ว่าเป็นเจล แม่เราถามว่านี่มันคืออะไรเขาบอกว่าเป็นเจล เจลที่ไหนล่ะเราเป็นสลามนะมันไม่ใช่เจลนะ เนี่ยมันเนื้อสลาม ก็คือพี่ร้านเขาบอกว่าแม่เราเล่าให้ฟังหมดแล้ว อืม กลิ่นหอมนะ อืมกลิ่นเหมือนปีโป้จริงๆเลย นะคะโอเคเรารีบปิดแล้วนะ ตอนนี้สิบสี่แล้วนะ เราเล่นค่ะเก้านาที สิบนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะขอไปเล่นสลามไข่กันนะคะ บ๊ายบายฝากกดไลค์และติดตามด้วยนะคะกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบ ย เจอกันคลิปหน้านะคะ รักทุกคนนะคะที่กดไลค์ จะมีคลิปดีๆมาให้ตลอดทุกวันเลยนะคะ บ๊ายบาย